วันนี้มาทำสลัดกันค่ะ เป็นสลัดเคลที่พี่เอชอบทำ ส่วนผสมนี้ไม่กี่อย่างค่ะ ก็จะมีเคลสด มีมะเขือเทศเป็นตัวตกแต่ง แล้วก็แอปเปิลสีเขียว Granny Smith ตัวนี้น้ำตาลต่ำค่ะ ตัวโรยหน้าจะเป็นวอลนัทค่ะ แล้วก็เลมอนนะคะ ตัวนี้เป็นตัวชูรส เขาเรียกว่า หอมแขกหรือหอมแดงแบบใหญ่ๆเลยนะคะ ส่วนผสมมีแค่นี้เลยค่ะ แล้วก็เกลือพริกไทยมาทำกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เด็ดเคลก่อน เราจะไม่ใช้ก้านค่ะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งคือน้ำมันมะกอกตัวนี้สำคัญค่ะ เป็นตัวที่เราจะเอามาขยำกับเคล ตัวเคลเนี่ยเป็นราชินีผักเลยนะคะ มีแคลเซียม แมกนีเซียม มีโปรตีน มีโอ้โหเยอะแยะ เสร็จแล้วเราตั้งพักไว้ก่อน หอมแขกหั่นเล็กๆเลย แล้วก็มาแอปเปิล แอปเปิล Granny Smith เนี่ยเขาจะมีวิตามินซีสูง แต่น้ำตาลต่ำ แล้วก็มะเขือเทศ อันนี้ก็แค่หั่นครึ่งแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราขยำใบสลัดกันก่อน วิธีก็คือใส่น้ำมันมะกอกลงไปหน่อย เราก็ขยำจนมันฉ่ำ เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ แอปเปิลเขียว Granny Smith หอมแดง แล้วก็คลุกประมาณนี้ เลมอนลงค่ะ เลมอน โอ้โห น้ำเยอะมาก เกลือค่ะ พี่เอ๋ใช้เกลือ Celtic Salt ค่ะทุกคน เพราะว่ามันจะมีแร่ธาตุวิตามินต่างๆสูงค่ะ ช่วยให้ร่างกายของเรานำไปดูแลกระดูกของเราด้วยนะคะ อันนี้ใส่พริกไทยค่ะ แล้วก็คลุกคลุกเคล้ากันนี่เลย แล้วก็ใส่ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ถั่ว มันจะมีอีก texture หนึ่งที่ทำให้กรุบกรอบแล้วก็น่าทาน นี่เลย น่าทานมากเลยทุกคนคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่เอ๋มีอะไรดีๆจะเอามาแชร์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ